สวัสดีจ้ะพี่น้อง หลังจากมาตั้งแต่ร้องสรภัญญ์แล้วแล้ว ไปเฮ็ดบุญ ไปทำบุญทอดเทียนเนาะพี่น้องเนาะ ได้กะต่าน้อยไปเก็บเห็ดอยู่โคกพี่น้อง ได้โอกาสตอนบ่ายๆ เนาะ ได้โอกาส ได้กะต่าน้อยไปเก็บเห็ดอยู่โคกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ด เห็ดก็กำลังออกพี่น้องเอ้ย ข่อยออนซอน ข่อยเทิงลำสรภัญญ์เทิงคิดนำเห็ดพี่น้องเอ้ย ข่อยคิดนำว่าซั่น ใจข่อยอยู่นำเห็ดพู้นน่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ ข่อยละออนซอน ก็ไปเก็บมาได้พี่น้อง เบิ่ง มีตั้งแต่เห็ดเผิ้งหวานพี่น้องเอ้ย ออนซอนหลาย เบิ่งติล่ะ ออนซอนเห็ดเผิ้งหวาน บ่ได้ตั๋วเด้อพี่น้องนี่เด้อ ไปเก็บมา บ่ายๆ เนาะ พากันไปเก็บกับน้องสาว ออนซอนเห็ดพี่น้อง พี่น้องท่านใดก็ได้ พายกองข้าวน้อยมากินนำข่อยเด้อ ข่อยสิแกงสู่กินเนาะพี่น้อง มื้อแลงนี่ล่ะ แกงหมดนี่เลยพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ตั๋วดอก ไปเก็บมา เห็ดกำลังออกเนาะ ออนซอนเห็ด มื้ออื่นเช้าตื่นแต่เดิก สิไปอีกก่อน สวยมากก็สิร้องสรภัญญ์อีกล่ะพี่น้องเอ้ย นักร้องใหญ่ อย่าลืมติดตามแหน่เด้อจ้า <laughs> ค่ายหยังพุ้นเนี่ย <laughs> กำลังสิพากันหัดร้องพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ไปบ้านหินตั้งเนาะ ไปก็มาแล้ว ไปลำ ไปได้หลายบ้านแล้วล่ะ มื้ออื่นก็สิแม่นท่าน อบต. ทุกๆ ท่านเพิ่นก็สิมาวัดบ้านนั้น วัดนันทวันบ้านหนองแอนะพี่น้อง สิพากันไปฟ้อน โอ้ ไปร้องไปลำอีกแล้วเนาะ โอ้ย เสียง เดี๋ยวตนเสียงเจ้าของ มาเด้อ มากินแกงเห็ดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย ยามมื้อคาวแลงนี่เด้อ แกงสู่กินแลงเด้อ พายกองข้าวกองน้ำมากินนำกัน มื้อนี้บ่ได้มาข้าวนะ อุ่นข้าวซื่อๆ ดอก มาเด้อจ้า มากินแกงเห็ดเผิ้งฝายหรือว่าเห็ดเผิ้งหวานนำกันเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ยอดบักอึ ดอกบักอึแซ่บ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่รับชมพี่น้อง